สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่มคนใหม่เคลื่อนไหวแล้ว หนุ่มคนใหม่เต้ยจรินทร์พรเคลื่อนไหวหลังเพจดังเม้าท์ควงเที่ยวเดนมาร์ก จากกรณีที่นักแสดงสาวเต้ยจรินทร์พรบินลัดฟ้าเที่ยวประเทศเดนมาร์กพร้อมกับโพสต์รูปสวยๆตลอดทริปทำเอาหลายคนสงสัยหนุ่มคนใหม่ของเต้ยเป็นคนถ่ายรูปให้หรือเปล่า กระทั่งทางเพจ Facebook เจ๊มอย108โพสต์ใบ้เบาะแสถึงหนุ่มคนใหม่ของเต้ยโดยระบุว่าใช่จ้ะชีเต้ยไปเดนมาร์กกับหนุ่มจ้าไม่ต้องสงสัยว่าใครถ่ายภาพเซ็ตสดใสให้น้องหนุ่มคนนี้แม้จะไม่ใช่ดาราแต่คนในวงการรู้จักดีเหมาะกับเต้ยแหละเพราะเก่งรอบด้านอาทิกีฬารอเต้ยเปิดตัวส่วนฉันรอกรี๊ด หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างอยากรู้ว่าหนุ่มคนใหม่ของเต้ยคือใครจนถึงขั้นสืบหาตัวเลยก็มีล่าสุด 5 กันยายน 65 เพจ Facebook เจ๊มอย108โพสต์อีกครั้งถึงประเด็นหนุ่มคนใหม่ของเต้ยโดยระบุว่าเผือกเรื่องเต้ยกับหนุ่มคนใหม่มาให้ จนผู้เขาปิด IG หนี ไม่ให้ส่องอีกเลยเป็น private ส่วน IG คู่ก็ unfollow กันไปแล้วหนูขอโทษรอเต้ยเฉลยเองก็ได้พิมพ์รักเต้ยนะ ทั้งนี้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ